เคทุกคนก็ต้องขอกล่าวสวัสดี วันใหม่แล้วกัน โอเคทุกคนก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมก็อยู่กันในเกมของ ก็อยู่กันในแอป PS เอ้ย PPP PPS SPP นะครับ ก็อยู่กันในเกมของ Ben 10นี่วันนี้เราจะมา cast เกมนี้เลยนะ โอเค มาเล่นไปพร้อมกันเลย X continue เกมนี้บอกเลยว่าตอนที่อยู่ประถมนะ ผมเป็นคนที่ติดเกมนี้มากแล้วแบบเวลาไปรัดใช่ไหมตู้เกมอ่ะ10 บาท10 นาทีอ่ะ เอ้ย10 บาทเออแหละ10 บาทอะเล่น10 บาทนั่นแหละโอ้โห แบบ เล่นในเกมนี้นะ เวลาไปโลตัสอะบอกเลยแบบโอ้โห เกมที่โอ้ บอกเลยโอ้โหตอนนั้นโอ้ ในที่สุดผมก็เลยแบบ โหลดเกมนี้มาเล่นไปหาวิธีดูใน YouTube มานะก็โหลดมาเล่นเลย โอ้ แล้วก็พอโอ้ยดีใจสุดๆไม่ได้เล่นแบบโหคิดถึงเกมนี้สุดๆด้วยตั้งแต่แบบกี่ปีวะ โอ้นานอะ3-4 ปีเลยไม่ได้เล่นเกมนี้ ตั้งแต่ป.1ป.2อะมาโอเคมาเลย อะไร ใช้ซ้ายขวากด R เพื่อแปลงร่างโอเค มาเลย อือหือก็ เกมโอเคได้เลย สามเหลี่ยม สามสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม โอเคในการบวกมาดิสี่เหลี่ยมไอ้ไม่ต้องแปลงร่างหรอก โอเคโอฮุกกิ้งสามเหลี่ยมอะสามเหลี่ยมเตะสี่เหลี่ยมคือมัดใช่ไหมโอเคโอ้ปังโอ้ปังแปลงร่างหน่อยก็จะตายนี่แปลงร่าง ฟออาร์มอุ้มไอ้แน่มาแล้วครับจังหวะนี้ไอ้อู้อุ้ยอะไรอะ โอ้มันเป็นแถบ energy นะ มาดิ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 เอ้ยมาดิครับมาดิครับอ้าว ทักมาทำไม สักครู่นะครับ โอเคนะ <laughs> กลับมาแล้วนะดำเนินการต่อมาเลยกำลังมาเลยทักมาทำไมวะในกลุ่ม แม่งเอ้ยกลุ่มโรงเรียน ไอ้ยา ไอ้เอาไอ้โอ้ไอ้ต่อกด R เพื่อกลับร่างโอเค น่าจะจำได้อยู่ ไอ้นี่เป็นเทนก็บวกได้เว้ย อยากเปลี่ยนเป็นตัวอื่นอะ มีสองตัวเองเหรอ Heat Blast กับ Four Arm โอเคไม่เป็นไร มาเลย เล่น Heat Blast บ้างกดอะไรกระโดดอะโอเคกากบาทกระโดด มาเลย Heat Blast เออ ไปปล่อยโอ้หมุนไอ้หมุนเตะตูม โอ้กดโอบ้างดิกดโอ้ยิง laser beam beam หรือว่ากดค้างได้ Remedial point red unlock alien อ๋อโอเค เก็บสีเหลืองให้ได้เพื่อปลดล็อกเอเลี่ยนนะ น่าจะประมาณนี้ กด R ก่อน เก็บ energy ไว้แปลงร่าง loading โอเค รู้แล้วเว้ย กด R ในการกลับร่างอ่ะ เคยเล่นนะเว้ย Move อ่านไม่ออกว่ะ หินบาดไหม ยิง ปุ้ม ดูเหมือนว่าฮิตบาร์ไม่น่ารอด เพนโฟอาร์ม มาแล้ว กดโอไหม ทุ่ม ทำไง กระโดดเหรอ ถอยไงวะตรงเนี้ย กด L บล็อก โอเค ถอยไงวะ ไปลองเดินก่อน กระโดดสองทีเหรอ ไม่ได้ ทำไงวะ แป๊บนึงนะ เอา ไม่ไงอะ ต้องกลับไปที่ฐานเหรอ แล้วให้ไปตรงนั้นวะ แล้วให้ไปไหนอะ ไปไหนวะ เจ็บด้วยนะ อันหนึ่งนะ แล้วลงไปตรงนั้นเปล่าเห็นแวบๆงงว่ะ หนึ่ง วิ่งกลับไปก่อน แปลงร่าง ไม่ได้ อันหนึ่งนะคนขอพยายามก่อนนะ รู้ละ โอเค น่าจะใช่ให้ทำลายพวกนี้ เพื่อเก็บออมนิทิก เพื่ออะไรอะเก็บออมนิทิก ใช่ไหม ทำอะไรวะ โอ้จะมัดยาก อ๋อ ตีไปเรื่อยๆเหรอ พอจะผ่านได้โอ้ยยุ่งยากนี่ บินมาแล้ว นี่ซูโม่สแลมเมอร์การ์ดไปด้วย มาดิ เอ้ยกว่าจะผ่านมาได้นี่นะยุ่งยาก DNA ไปเลย อันออกแล้วเว้ย กด L การบล็อก ดูเอ้ยฝ่ายจะผ่านมาได้เอ้ยยุ่งยากนี่แน่แก้แค้นเอาให้สะสมไว้นี่ สร้างเกมมายากเหรอ กลับร่างเดิมก่อน Energy จะหมด เบนก็กระโดดข้ามเนี่ย นี่โอ้เบนมึงกระโดดสูงยังวะ ติด มันเก็บก่อน โอ้กระตุกกระตุกนิดนึง ย่า เพื่อ ได้ซูโม่อ่ะล่วง เริ่มใหม่ โอ้ยกระตุก โอ้อามันจะกระโดดสูงขึ้นปะวะ โอ้สูงสูงโคตร กระโดดสูงยังวะ โดดจริงมะ เป็นเบนก็สู้ได้เว้ย ไม่ ใครว่าเบนเก่งแบบมีออมนิทิกวะ แกดูถูกมากไปแล้วนะเว้ยไอ้แน่ฮ่าฮ่าฮ่ามาดิมาดิมาดิครับมาดิครับไม่กลัวหรอกนะนี่ไอ้แมงวันแน่ไอ้แน่แมงวันแมงวันยักษ์บิ๊กแมงวัน ตุ๊บปุ๊บ กิ้งกิ้งหลบ โอเคได้รู้แล้วแต่มันไม่กระตุกมากขนาดนั้น ต่อยนี่เอาเลือดก่อนแล้วกัน ต่อยไม่ได้เอาได้ โอเคเลือดเต็ม ย่ามาละ เจอแมงวันล่างสอง โอ้ยิงได้ด้วยดอช อะไรเนี่ย โอ้อะ โอ้ ตื่นขึ้นมาแล้ว ไปหนึ่ง โอ้ จะสำลัก มาเดินมาแล้วโอ้บอกเอฟเลย ใช่ ผมยังบอกอย่างหนึ่งคือ ตอนที่เล่นอยู่โลตัสใช่ไหมผมไม่เคยมาถึงตรงนี้เลยเว้ยมาที่สุดก็แค่ถึง <laughs> ติดตรงหินน่ะไม่รู้ทางไปอ่ะโอ้จะตายแล้ว โง่จังวะอ้วกิ้งดอสหลบ โอ้ต่อยไม่โดนอ่ะ โอ้เบนจะตายแล้วดอชดอช มาดิมวยนี่แน่ ยังไม่หมดอีกวะ แปลงร่างเลยนะเว้ยโฟอาร์มจัดการนี่โฟอาร์มนัดเดียวร่วงเลย ไม่เจ็บเว้ยไม่เจ็บเว้ยไม่เจ็บไม่เจ็บ เอ้า แล้วจะ แปลงร่างทำไมวะ ไงต่อกระโดดลงไปข้างล่างเหรอ โอเคจริงด้วย โอเคทางนี้ อุชา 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 เฮ้ยเกือบเลย อุชา แม่งเป็นเทนหรือปลากลัววะ อุชา มาดิมาดิมาดิไม่ต้องแปลงร่างหรอกเว้ย มาเลยบลัส ไอ้เหี้ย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 เฮ้ยเหี้ย มาดิเหี้ย เรียบร้อย เฮ้ยมีออมยิก หล่น ไม่ต้องแปลงร่างหรอก เอือ ไปถึง โฟอาร์มแล้วกัน โฟอาร์มมันกระโดดไกลเลย ฮิตบาร์แล้วกัน นี่ข้ามไปเลย อ๋อมีหมดด้วยโอ้ยเกือบตก ล่างมา แล้วโอ้ อะไรอ่ะโอ้โหตีแรงขึ้นถึงขึ้น ได้เลยครับ ไม่กลัวหรอกเว้ยเพราะเรามีโฟอาร์มยังไงล่ะไม่ มาเยอะเหรอไอ้มันคือตัวอะไรวะตัวเดียวกันกับโมเลยแต่แค่ตัวเล็กกว่าไม่ใช่โมเดลตัวใหญ่นู่นอ่ะ ไม่สนด้วยอ่านไม่ออก ไปเลย แมงปอไอ้ ตะกะโตกไอ้แน่แมงวันกับตะกะโตก โอเคกด O โอเคกด O ค้างอ๋อดันลาก ตรงนี้เหรอ โอ้แบบ นั่นไปไหนอะ เอ้า แล้วหยิบดินออกมาจากอันนั้นเนี่ยนะ ลากมานี่ กระโดดอ๋อ มาขึ้นมาแล้วเฮ้ย ซูโม่สแลมเมอร์ โอ้ติด โอ้ หนึ่งนะ ผมเห็นซูโม่สแลมเมอร์จะเก็บให้ได้ โอ้กดสี่เหลี่ยมอีกแล้วเมื่อกี้ เอ้าติดต้นไม้ เจ้าให้ได้ ลองให้ได้ เอ้ย มันไม่ได้อะ เจอเป็นฮีทบาร์วะ ฮีทบาร์โดดถึงไหม ถึงวะ ติดอะไรอีกเนี่ย ติดอะไรอีกวะ หรือว่าต้องแบบ เอาอาร์มลากมาไว้ตรงนั้นก่อนวะ โอ้ยโอ้ยนี่เชี่ย ลากไว้ หันนี่หัน ดันดันโอเคอย่างนี้แล้วกัน ไม่ถึงวะ เอ้า แล้วกดออกทำไมวะ ช่างมาเถอะ มันอยากได้จริงๆอะ ช่างมัน เฮ้ยความพยายาม ไปหนึ่ง ครั้งสุดท้าย ไม่ได้มันก็ติดอีกอะ ช่างมันเถอะ ไปต่อดีกว่า เขาลองนี้เหรอไม่ใช่ ไปไหน เอ้า ไปไหนอะ จะเหมือนว่ามันต้องใช้ตัวอื่นนะแบบสามารถย้อนกลับมาเล่นได้ใช่ไหม อ๋อโอเคเอ้าทำไมตอนแรกเดินมาไม่ได้วะตัวใหญ่เกินเหรอ สงสัย มาดิมาดิครับมาดิครับมาดิครับ โอ้อะสู้ไม่ไหว มาดิครับมาดิครับ เดี๋ยวฟออาร์มฟออาร์ม สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม X กลายเป็นคอมโบ ได้เลย สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม X สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม X นะสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม X สี่เหลี่ยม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  X สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม X หนึ่งสองสาม หนึ่งโอ้ยช่างแม่ง ไม่ต้องมีคอมโบหรอกเว้ยใช้ยากจังวะ กลับร่างเดิมก่อนหิวเลือด มันกระโดดมาแล้ว ปลากลัวอีกแล้ว มาเลยไม่กลัวปลากลัวหรอก ไม่กลัวหรอกเว้ยปลากลัวเออไม่กลัวดวง ค่อยมาด้วย ใช่ แบบมวย มาดิมาดิมาดิ มาดิครับ แบ่งร่างสู้ไม่ไหวต้องโฟอาร์มจังหวะนี้ ไม่ทำไงวะสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเอ๊ะเฮ้ยเกือบตก ไม่ต้องมีหรอกคอมโบ เออมาเนี่ยไปด้วยโฟอาร์มไปแหละ กระโดดไกลดิ <laughs> มันโกงเลยมันกระโดดข้ามมาเลย อ๋อบวกก่อนใช่ไหม มันถึกยังวะไม่อยู่ ไปแน่มาโอเคกลับร่างเดิมก่อน ว้า ก้อนหินลงมาโอ้เต็มกระบาล โอ้จะตายแล้ว เฮ้ย ข้างยังไม่มาเลย ไม่รีบแต่ เยอะยังวะ เยอะจังวะ โอ้ไม่หมด อย่า อย่าอย่า อย่า อย่า เก็บเก็บเก็บ เอาไว้ รับตัวโหมด ไหนตัวเราอะ เหมือนแบบเป็นชัชคัตซีนใช่ไหม เองเป็นใครวะดูเบนเทนมาไม่เคยเจอ หรือว่าเคยเจอแต่จำไม่ได้เหรอ มาดิ เราต้องเล่นไงโออาร์อย่างเดียวเหรอ น่าจะใช่ โอ้ อะไรข้างหนาเนี่ย อ๋อถ้ามันถูกลงมาโอเค ไม่โดนหรอกเว้ย มาดิมือไหนมือไหน มือนี้ โอ้ โอ้ย นี่ กด L K บล็อกอยู่หรือเปล่า โอ้นี่ มีรูปมีท่าสามเหลี่ยม โอ้ โอ้ตึงมาก โอ้ <laughs> ตีมันเป็นเอามาต่อย เฮ้ยมันจะแตกแล้วอ่ะ โอ้ย อาร์ม โอ้ยมึงโดนทุกนัดเลย กัน นี่แล้วกัน ช่วยอะไรไม่ได้ โอ้ยกดไม่โดน L อีกแล้ว จอ นี่หลุดแล้ว โอ้ โอ้ย นี่ ขีดโอ้ โอ้จะตายแล้ว มาเลย ทุบมาดิวะโอ้ โอ้ มาตีเอ๊ะตายแล้วทีดิวะ นี่แน่ สี่เหลี่ยม เงี้ยเราแขนหักไว้ดี โอ้ ได้เลย โอ้ นี่แน่ โอ้ไม่เป็นไรหรอกเว้ย จะตายแล้วโอ้ จุ่มไม่โดนดิวะ ไม่ จี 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 อืม อืม โอ้ กดเล็งไม่ได้เหรอวะ บัวจะตาย โอ้ย วิ่งก็หดได้นะเว้ย เพียงใส่มึงเลย โอม โอมโอ้ สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม โอ้รัวๆ โอ้มดึงออกมาแล้ว โอ้มยัดหน้าโอ้ ตาย โอ้แรงสี่20 นาทีโอ้
Whoa, check it out.
เย่ได้มาไม่รู้
Of the Omnitrix.
ลงไปเลยปุ่มแตกเข้าไปแล้ว
I knew there was some reason my watch wasn't working.
This robot looks like it must have used your Omnitrix crystal to power itself. Now the only question is, where are the rest?
Someone sent that robot knowing that Ben was weak.
เพื่อรอคอย
Walked right into a trap.
เป็นแม่งปุ่มแปลงร่างแล้ว ตัวอะไรอะไอตัวอะไรมาใหม่ ไอตัวอะไรมาใหม่ อุ้ยเอ็กซ์ลาเล็ก ว้าวได้เป็นเอ็กซ์ลาเล็กมา
Hey, check it out. I can take my nose so fast you can't even see it.
ไม่น่าเกณฑ์ หน้าตูด
I wonder if they know who they're dealing with.
จังวะ เอ็กซ์ลาเล็กหน้าอย่างโอ เค ได้เลย save ใช่ไหม กับเมนูโอเค Yes กลับสู่เมนู กดสตาร์ทดิมี continue ได้ใช่ไหม โอเคเรียบร้อยโอเคนะก็ โอเคก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ละกันนะ ก็สำหรับ ใครที่เข้ามาชมก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกัน part หน้าบ๊ายบายจ้า